สวัสดีค่ะ มาชมรถสวยๆกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยนะคะ กับรถ Eco Car นะคะ Suzuki Swift ปี สองพันสิบสอง ตัว GLX นะคะ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะคะ คันนี้มาในรูปแบบของสีขาวมุกนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวออกห้างเลยนะคะ เจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงใช้นะคะ ซื้อเงินสดมาเลยนะคะ ลำดับที่หนึ่งเลยนะคะ ใครได้คันนี้ไปใช้นี่บอกเลยนะคะ ว่ารถสวยจริงๆนะคะ โครงสร้างเดิมน็อตเดิมทุกตัวไม่มีขยับเลยนะคะ พี่ๆ ใครมีช่างก็พาช่างมาดูได้เลยนะคะ คันนี้นะคะน้องขอนำเสนอเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพันสี่ร้อย เท่านั้นเอง ผ่อนยาวถึง แปดสิบสี่ งวดเลยทีเดียวนะคะ แม็กแต่งซิ่งนะคะ ขอบ สิบห้า ยางปีใหม่ ขับไปใช้ยาวๆเลยนะคะ ภายในสีดำนะคะ หุ้มด้วย เบาะหนังนะคะ เย็บตะเข็บด้วยด้ายสีแดง ใหม่สะอาดมากๆเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยใหม่เอี่ยมเลยนะคะ มีมัลติฟังก์ชัน เจ้าของเดิมใช้งานรักษามากนะคะ เป็นผู้หญิงใช้ด้วยนะคะ คันนี้มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะคะ ซื้อเงินสดมาเลยนะคะ เจ้าของ book service ครบนะคะ กุญแจ smart key สองดอกเลย ปุ่มสตาร์ทนะคะ ไมล์วิ่งน้อยนะคะ ไมล์เจ็ดหมื่นห้าพันโลเท่านั้นเอง เบาะหลังก็สะอาดนะคะ นั่งสามคนได้สบายๆเลยนะคะ มี park sensor ถอยหลังให้สองจุดนะคะ เรามาดูโครงสร้างกันนะคะ น็อตเดิมทุกตัวไม่มีขยับเลยนะคะ พี่ๆ ให้ดูตะเข็บเลยนะคะ อะไหล่แม่แรงครบนะคะ ก่อนส่งมอบเราตรวจเช็คอะไหล่แม่แรงให้อยู่แล้วนะคะ สวยๆเลยนะคะ ภายในห้องเครื่องสะอาดนะคะ ก่อนส่งมอบเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้นะคะ ดูโครงสร้าง น็อตไม่มีขยับเลยนะคะ ขับประหยัดน้ำมันนะคะ มีสติกเกอร์ตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้ารถไม่เคยชนนะคะ ดูซีลตรงนี้นะคะ ซีลเดิมเลยนะคะ ทั้งสองข้าง เติม อี ยี่สิบ ได้นะคะ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะคะ เจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงใช้นะคะ ใครสนใจเข้ามาดูมาทดลองขับได้เลยนะคะ น้องขอนำเสนอคันนี้นะคะ สวยงามมากๆนะคะ ทั้งโครงสร้างทั้งบอดี้ทั้งภายในทั้งภายนอกนะคะ สวยจริงนะคะ มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงราคาไม่แพงนะคะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพันสี่ร้อย นะคะ ผ่อนยาวถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะ ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าประกันภัยให้นะคะ พร้อมฟรีรับประกันเครื่องยนต์หนึ่งปีเต็มไปเลยนะคะ พี่ๆ ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะคะ เข้ามาดูมาทดลองขับกันได้เลยนะคะ เต็นท์ของเราอยู่ตรงตลาดรถยนต์ ดี ซี เค อยู่ตรงสี่แยกบางพลีอยู่ฝั่งเทพารักษ์กมที่สิบเอ็ดติดกับปั๊ม พี ที นะคะ เข้ามาดูมาทดลองขับได้เลยนะคะ พี่ๆนะ สำหรับวันนี้น้องมดต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ